เอ้ยทำไมใจร้ายกันขนาดนี้ไม่สงสารกันบ้างเลยป้าไม่ได้กินข้าวมาตั้งหลายวันแล้ว
มุกเดิมเหมือนเมื่อวานเป๊ะเลยนะป้า แต่ผมบอกไว้ก่อนนะวันนี้ไม่ได้ผลหรอก
โอ๊ย
ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อร่อยดีนะเอกวันหลังเอกพาหมวยมากินอีกนะ
ได้ดิ เอกพาหมวยมากินทุกวันยังได้เลย กินลูกชิ้นปะ
เอา ขอหมดเลยได้ไหม
ได้
หนูป้าขอเงินกินข้าวหน่อยนะ
ไปไปป้าไม่มีหรอกจ้ะ
หนูจ๋าป้าขอเงินกินข้าวหน่อยนะป้าไม่ได้กินอะไรมาตั้งหลายวันแล้ว
เออป้าหิวเหรอคะงั้นเดี๋ยวหนูซื้อก๋วยเตี๋ยวให้ป้ากินดีไหมคะ
จะดีเหรอหมวย
ทำไมล่ะเอกป้าแกน่าสงสารออกอีกอย่างอ่ะถือว่าได้ช่วยคนที่เขาไม่มีถือว่าทำบุญป้าคะป้านั่งเลยค่ะป้าอยากกินอะไรป้าสั่งได้เลยนะคะ
ป้าขอเงินได้ไหมป้าไม่อยากกินก๋วยเตี๋ยว
เออเงินเหรอคะ อ่าก็ได้ค่ะป้า
หมวย
ช่างมันเถอะเอกช่วยป้าแกนิดๆหน่อยๆเอง
หนู ป้าขอเพิ่มได้ไหมแค่เนี้ยป้าไม่พอซื้อข้าวหรอก
นี่ป้าได้ไป100เนี่ยป้าก็ควรจะพอแล้วไหม คนที่เขาให้เขาพอใจจะให้เท่าไหร่ป้าก็ต้องพอใจที่จะได้เท่านั้นดิ
ป้าคะเงิน100ป้าซื้อก๋วยเตี๋ยวได้ตั้ง3 ชามเลยนะคะ
เงินร้อยจะไปพออะไรป้าขอเพิ่มได้ไหม
ขอโทษนะคะป้าหนูช่วยป้าได้แค่นี้จริงๆค่ะ
ท่าทางก็ดูมีเงินแต่ทำไมใจร้ายจังพวกคนรวยใจร้ายเป็นแบบนี้ทุกคนเลยใช่ไหมไม่เห็นใจคนจนแบบป้าเลยดูสิอดมื้อกินมื้อแบบป้ามันจะรู้สึกยังไง
หมวยเอกว่าเรากลับบ้านกันเถอะสถานการณ์ไม่ค่อยดีแล้ว
หมวยก็ว่างั้นแหละ ก็ได้ค่ะป้า นี่ค่ะ100ป้าไว้ซื้อข้าวนะคะ
หมวย
ไปกันเถอะเอกรีบจ่ายตังค์รีบกลับบ้านกันเถอะ
เอ้ย
เท่าไหร่คะ ทั้งหมด100ค่ะ ค่ะ
กินน้ำก่อน เป็นอะไรอะหมวย เห็นเงียบมาตลอดทางเลยอะ
หมวย คิดถึงเรื่องป้าขอทานนะเอก
มันก็น่าอยู่หรอก ขอทานสมัยเนี้ยกลยุทธ์เยอะจริงๆทำได้ทุกอย่างเพื่อที่จะได้ตังค์
ไม่พูดแบบนั้นสิเอกเราให้เขาไปแล้วก็ถือว่าเราทำบุญไม่ควรมานั่งพูดทีหลังแบบนี้นะป้าแกอาจจะเดือดร้อนจริงๆก็ได้นะเอก
หมวยก็มองโลกในแง่ดีเกินไป มันมีที่ไหนล่ะทำบุญแล้วก็มานั่งเสียใจทีหลังเนี่ย ทำบุญน่ะเราต้องสบายใจไม่ใช่เหรอหมวย
ก็ป้าแกเล่นลงไปนั่งร้องไห้บนพื้นแบบนั้นน่ะหมวยก็เลยรู้สึกผิดอะเอกแล้วอีกอย่างนะโต๊ะอื่นก็มองเราเต็มไปหมดเลยอะหมวยกลัวว่าคนอื่นเขาจะมองว่าเราไปทำร้ายป้าแกอะ
ทำบุญเพราะรู้สึกผิดเนี่ย เราจะได้บุญจริงๆเหรอหมวย หมวยลองคิดดูนะ คนใจอ่อนอย่างหมวยเนี่ย จะไปตามคนอื่นทันได้ไง เรื่องบางเรื่องอ่ะเราต้องใจแข็งไว้บ้างนะหมวย ทำบุญทำเท่าที่เราสบายใจถ้าไม่สบายใจ ก็ไม่ต้องทำซะยังดีกว่าอีก
แต่ว่า
ไม่ต้องเถียงแล้วหมวย ถ้าหมวยไม่ฟังเอกเนี่ยหมวยก็ต้องช่วยคนอื่นตลอดไป ช่วยจนตัวเองต้องมานั่งเดือดร้อนต้องมานั่งทุกข์ใจเนี่ย คราวหลังนะ ถ้าไม่สบายใจที่จะให้ก็ไม่ต้องให้เข้าใจไหม
หนูหนู หนูหนู หนู ป้าขอเงินกินข้าวหน่อยป้าไม่ได้กินข้าวมาต้องหลายวันแล้วป้าหิวใจจะขาดแล้ว
โอ๊ยอะไรของป้าเนี่ย หน้าหนูดูเหมือนคนมีตังค์หรือไง ไปไปไปขอที่อื่นไป
ทำไมหนูใจร้ายอย่างนี้ป้าขอเศษเงินนิดๆหน่อยๆก็ไม่ได้ป้าไม่ได้กินข้าวมาตั้งหลายวันแล้ว
เนี่ย
โอ้โห อุตส่าห์บีบน้ำตาแทบตายได้แค่เนี้ย ก็เดี๋ยวไปขอพวกร้านก๋วยเตี๋ยวก็ได้วะ
นั่นไง ว่าแล้วว่ามันเป็นกลยุทธ์ของไอ้พวกขอทานแน่ๆ
เสียเซลล์อ่ะไอเราก็อุตส่าห์ช่วยเพราะความสงสารแท้ๆเลย
พลาดแล้วก็อย่าพลาดอีกแล้วกัน ไปกินเตี๋ยวกันเถอะ
รับอะไรดีคะ เอาเส้นใหญ่ไม่งอค่ะ
เอาเส้นหมี่ลูกชิ้นครับ
โอเคค่ะ
บาย
เส้นใหญ่ไม่งอกจ้าอันนี้เส้นหมี่จ้า
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
แม่หนู ขอตังค์ป้ากินข้าวหน่อยป้าไม่ได้กินข้าวมาตั้งหลายวันแล้วป้าหิวจนตาลายหมดแล้ว
ป้าคะดูแล้วป้าน่าจะขอคนมาเยอะนะคะเนี่ยถึงจำหนูไม่ได้หนูเพิ่งให้ป้าไปเมื่อวาน200ป้าใช้หมดแล้วเหรอคะ
อ๋อจำได้แล้ว
<laughs> แล้วไงครับป้า ไอ้200ที่ให้ไปเมื่อวานเนี่ยยังไม่ได้เอาไปซื้อข้าวกินอีกเหรอครับ ทำไมวันนี้มาขออีกอะ แถมยังบอกด้วยนะว่าหิวยังไม่ได้กินอะไรเลย
ก็เงินมันหายอ่ะ ป้าจะทำเงินหายซะก่อนป้ายังไม่ได้ทานซื้อข้าวเลยอ่ะ ป้าก็เลยมาขอใหม่อ่ะ
ป้าคะวันนี้หนูคงให้ตังค์ป้าไม่ได้หรอกถ้าป้าหิวเดี๋ยวหนูซื้อก๋วยเตี๋ยวให้ป้ากินแทนนะคะ
ไม่เอาอ่ะป้าอยากได้เงินอ่ะป้าไม่อยากกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
งั้นหนูคงให้ป้าไม่ได้หรอกค่ะถ้าป้าอยากได้เงินป้าก็ไปขอกับคนอื่นเอาละกันนะคะเพราะหนูไม่มีให้
ไม่มีได้ยังไงแต่งตัวดีขนาดเนี้ย ช่วยทำบุญทำทานกับคนยากไร้บ้างไม่ได้เหรอ
เงินน่ะมีครับ แต่ผมอยากทำบุญด้วยการเลี้ยงข้าวมากกว่าให้เงิน ป้าไม่รับเองให้ผมทำไง
เอ้ยทำไมใจร้ายกันขนาดนี้ไม่สงสารกันบ้างเลยป้าไม่ได้กินข้าวมาตั้งหลายวันแล้ว
มุกเดิมเหมือนเมื่อวานเป๊ะเลยนะป้า แต่ผมบอกไว้ก่อนนะวันนี้ไม่ได้ผลหรอก
โอ๊ยโอ๊ย พวกคุณไม่ช่วยป้าก็ไม่ต้องทำกับป้าอย่างนี้ป้าหลอนป้าเจ็บ
เล่นอย่างนี้เลยเหรอป้า
นี่พวกคุณทำเกินไปหรือเปล่าเนี่ยแค่ป้าแกเป็นขอทานอ่ะก็น่าสงสารมากพออยู่แล้วยังจะสาดก๋วยเตี๋ยวใส่แกอีกทำอย่างแกไม่ใช่คน
ป้าแค่ขอเงินไปกินข้าวสองคนเนี่ยตั้งแง่รังเกียจป้าและดูสิเนี่ยแถมทำกับป้าแบบนี้อีก
โถป้าน่าสงสารจริงๆเลยอ่ะ เอาตังค์ไป ฉันให้
คุณครับ ป้าเขาไม่ได้น่าสงสารอย่างที่คุณคิดนะครับ
คุณเงียบไปเลยก็เพราะมีคนอย่างพวกคุณไงสังคมถึงได้รังเกียจกันแบบเนี้ย
ฉันรู้แล้วว่าฉันจะพิสูจน์ยังไงให้ทุกคนรู้ว่าป้าแกโกหก
โชคดีนะครับที่ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านเนี้ย มีกล้องวงจรปิด
พี่คะขอดูกล้องวงจรปิดหน่อยได้ไหมคะ
เออไม่ต้องดู
ทำไมล่ะคะป้าป้ากลัวคนอื่นเขาจะรู้เหรอคะว่าป้าเอาก๋วยเตี๋ยวราดตัวเองอะ
ป้าคงไม่ทำแบบนั้นใช่ไหม
เปล่าป้าไม่ได้ทำ
ก็ไม่ได้ทำก็ไม่เห็นต้องกลัวอะไรเลยนะครับ พี่ครับงั้นผมขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดหน่อยครับ
อย่านะอย่าดู ป้ารับก็ได้ว่าป้าจะเอาก๋วยเตี๋ยวราดตัวเอง
โหป้าทำไมทำแบบเนี้ยหลอกให้ฉันสงสารน่ะแล้วยังใส่ร้ายคนอื่นอีกอ่ะ
ป้าขอโทษก็ได้ถ้าป้าไม่ทำแบบนี้ก็ไม่มีใครยอมให้เงินป้านะสิ
ป้าคะแต่สิ่งที่ป้าทำอ่ะมันไม่ถูกต้องนะคะป้าจะมาใช้ความสงสารอ่ะมาหลอกให้คนอื่นที่เขาช่วยป้า แบบเนี้ยคนที่เขาช่วยป้าก็ไม่ได้บุญสิคะ
ใช่ ป้ามาหากินกับความรู้สึกคนอื่นเขาแบบเนี้ย สู้ป้าไปหาของมาขายแลกเงินดีกว่าไหมครับ ดีกว่าป้ามาเที่ยวขอเงินคนอื่นเขาแบบนี้ อย่างน้อยๆเนี่ยเขาก็จะเห็นว่าป้ามีความพยายามทำงาน
พวกคุณก็พูดได้สิ พวกคุณไม่เคยลำบากเหมือนป้านี่
ป้าคะหนูก็เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะบางคนที่เขาลำบากกว่าป้าพิการแขนขาดขาขาดบางคนตาบอดเขายังสู้ชีวิตเลยอะแต่ป้ามาใช้วิธีแบบเนี้ยมาหลอกให้คนอื่นสงสารอะป้าคิดว่าการที่ป้าทำแบบเนี้ยชีวิตป้าจะดีขึ้นจริงๆเหรอคะ
ผมหวังว่าป้าจะคิดได้นะ เพราะถ้าป้ายังทำแบบนี้อยู่อีกอะ ทีหลังจะไม่มีใครช่วยป้าแล้วนะครับ ไปกลับกันเถอะ พี่ครับ
ป้าเอาเงินฉันคืนมาเลย
โอ๊ย โถ่เว้ย เราอดเลย